โรดก็แปลว่าอะไรอะ Get in the high ground ขึ้นขึ้นที่สูง
น้ำท่วมไงฟุต
ตอนนั้นก็รีบหาที่ทางขึ้นโลด ที่สูงที่สุด ก็ในตรงหกกิว
และที่ฮาที่สุดก็คือ น้ำท่วมแล้วก็บ้านพังลงมา
ประเด็นคือทางขึ้นอยู่ไหนอะ แย่ละตายไอ้กู หาทางขึ้นบ้านไม่เจอลากออกอยู่
มันมีบันไดขึ้นอยู่อะ
ตายแล้วก็ลงไปก่อนเลย
ครับโอ๊ยโอ๊ยตายตายตาย ปากกูอะ โอเคปากกูขึ้นมา
ไอ้เหี้ยหลังคาบ้านอยู่ดีๆก็พังไอ้เหี้ย
ตายได้ไงอะ
เอามึงรอดเลย
ตัวนะ
รอดอยู่รอดอยู่ ปากกูขึ้นมาอยู่
ของ
อย่า ไม่ ไม่ เกือบตาย เกือบปิว
รอนะครับอีโก้นะเกมนะ
โอ้ย อ๋อระเบิด
ครับ ถ้าแพ้ก็อดนะครับทางไหนแพ้คือตัดสิทธิ์ทันทีนะครับไม่มีโอกาสได้แล้วนะทางไหนแพ้
เหมือนระเบิดลงมาจากฟ้าเว้ย
ต้องชนะนะครับเกมนี้ เออเรื่อง ยังไงครับตรงกลาง เป็นเชิญกันยังอยู่นะ เราก็ ลูก ถูยกนัดตรวจไปหนึ่งขีดครับตอนนั้นและข้างล่างอ่ะโอ้โหข้างล่างอ่ะตีกันเกินไปเปล่า ข้างบนยังไงยังไงเฟิร์สหรือเปล่าโอ้โหครับสวยมาก
ตอนแรกก็สามัคคีชุมนุมกันอยู่นะทำไมมันปาระเบิดใส่กันแล้ววะ
ยังไงล่ะโอ้โอ้โหอีโก้จริง
<laughs> ทุกคนต่างกันแยกกันแยกย้าย
สมัคคีคือของ เขาเรียกตัดกำลังคู่แข่ง
แนทจะเอาไหม ยังไงครับ
ปาระเบิดใส่กันได้วะ ไม่อะไรเด็กกี้พี่หยอน
แล้วแค่หย่อนน่ะดิ เฮ้ย อุ้ยเดียล่วงมาทัน
เอาพี่
เล่นป่า ไหนอ่ะเล่นอะไร โอ้ย
ดีกูต้องรอดเลย
ไม่ไม่แน่ใจ ไปจังหวัดคิมซี่ ซี่โอ้ลาได้ด้วยลาได้หรือเปล่าเมื่อกี้ นะ
อ๋อรอบพิเศษจะได้เงินเยอะกว่าปกติ
โก้อยู่ไหนล่ะ
แค้น
เป็น
โอเค
เกม
รู้เรื่อง ทำไมมีแค่นี้
โอ๊ย ชิบหายแล้วกูเป็นเป้า
หนียิงได้เองง่ายๆอยู่หนีอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยเป็น sniper ยิงอยู่บนหัวไอ้เหี้ย
จะสามตัวแล้วไง โอ้โหยังไงเกี่ยวสามทางไปแล้ว สามทางสตรีมเมอร์
กูอยู่ข้างในเรือดีกว่ามั้ง
โอ้โหคิดนี่ฮีโร่จัด ว่าไงครับน้องไก่ เอาไงต่อ ไก่ ไม่เป็นไรตอนนี้ไม่นะ
อย่างน้อยมันก็มีที่กำบังกูกัน
เฮ้ย
sniper
อันนี้พี่ ที่สร้างห้องแบบว่าใครได้ เอ็ม วี พี ที่เติมไปทั้งบาทได้ฟรีหนึ่งคน
อีกแล้วเหรอ
เออ
โอ้โหแรงนะเนี่ยแรงนะ sniper แรงนะ
ตามมาแล้วสิตามมาแล้วอ่ะไม่แจกแล้วนะเพราะว่าแจกไปถ้าชนะตอนนี้ก็ที่สามแจกสามคนนะเพราะว่าคูปองที่เหลือจากทางกินแล้ววันนี้ก็เลยมาแจกนะ
โอ้ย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  เต็มบ่อยจังพี่ชาย
โอ้ยเลงกูอีกแล้วสองรอบแล้วพี่
ยังไงคุณ
โอ้โห
มันจะต้อง
ปืนมึงโหดมาก
ดีนะเนี่ยครับเขาก็โอ้โหทำมาเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ย
ปืน
ให้เกี่ยวมาเกี่ยวมายังไงยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
เต็มเลยแล้วพี่ชาย
อุ้ย โอ้ยเอ้ยแย่แล้วหัวกูแตกฮิปหายแล้ว
เหมือนจะยังไงเนี่ย
เฮ้ยพี่ซัน
อย่าไปยุ่ง เอาเราสองเราสองคนเฉย เอาคนอื่นตายได้ไงวะ
ผมยังไม่
ได้หิวได้วิ่งเร็วได้โดด
อะไรวะดูเรนหนีจากฝนเหรอ
ไม่รู้เป็นไงนั่งอะไรนั่งเครื่องเล่นแล้วเนี่ย
ได้ แล้ว ให้
เดี๋ยวอยู่
มาเลย
เออ
บอกนี้ผมจะเก็บไว้ให้นะ จะเก็บไว้ให้คนนั้น
เหมือนมีอะไรตกแบบฟ้าเลย
ไม่แต่ตอนนี้มันไอ้นี่ดีๆก่อนเดี๋ยวแบนมันขึ้นแล้วขึ้นเตือนมาแล้ว
ขอเงิน
รออะไรครับห้องประดับ
อะไรแค่นี้ถึงกับต้องปาปาระเบิดเร็ว
อะไรห้องประดับ โอเค ไป เอ๊ะรางวัลเดี๋ยวไว้หลังไมค์ที่ถัดไปทักมานะเก็บไว้ให้
โลภ
ไปเรามาเล่นกันเองดีกว่าถึงเราเราสนุกกันบ้างแล้ว มาถึงแล้วสนุกกันทุกคนมาใครจะเล่นนะฮะ
เงินแดง
โอ้โห ไม่ใช่ปะ
ไอ้โดยเงินเก๊เหรอ
อะไรอ๋
วิรศักดิ์พงศ์
มันมีปรับไอ้นี่เนี่ยไอ้คาเม
อ
จอลา
ล่าตอนเวลาโดดที่หน้าจอมันจะไอ้นี่เนี่ยแปลกๆอ่ะ
เรื่องอะไรครับ
เออนั่งเล่นกันอยู่แบบ
มีปรับเลยเหรอวะ
เฮ้ย อ่านี่กำบังบนหัวกัน ไอ้แต่ผมเชื่อในกระเช้าอ่ะผมเชื่อในกระเช้าอ่ะ
พาตายไปรอบหนึ่งนะกระเช้า
ผมครับ
เออเชื่อในกระเช้าดู
Okay.
ถ้าเราเคลื่อนที่ตลอดเวลามันก็ไม่ลงหัวเราแล้ว นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
ได้กี่ดีนะ
เห็นป่ะไอ้พวกคนไม่เชื่อในกระเช้าอย่างเงี้ยแหละ
กูเสียวกูกูเสียวกูเสียวคิดบล็อกระเบิดแม่งโดนเนี่ยเลย
อยู่ในกระเช้าเท่ากับรอดเลยอยู่ ไม่ดูชื่อสิ
เฮ้ยทาทาคาร เฮ้ยไอ้เหี้ยกระปุก
ไปก่อนดีกว่า
เรายังรออยู่เรายังรออยู่
กระเช้าลอยกลางอากาศได้ เฮ้ยบ้าน่ะ ทำไม
เชื่อในกระเช้าดู
ทำไมกระเช้ามันเหลือสามอันเลยแบบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เชื่อมันในกระเช้ากูตกเลย
คือรอดนะ
เนี่ยเชื่อมั่นเนี่ยกูตายเลย
อารมณ์อ่ะ
นะ แรงใกล้ชิดนะ
ไม่ใช่อะไรเนี่ย
ซึ่งทางการจีนนะครับเขาก็สรุปเหตุการณ์นี้ว่ามันไม่ได้เกิดจากความล้มเหลวทางเทคโนโลยีนะแต่เกิดจากความคาดหวังของผู้บริโภคที่เกินจริงไปหน่อยนะฮะอย่างอันตรายที่
โอ้โหแม่งเจาะเป็นรูอย่างนี้เหรอ
การตลาดให้ข้อมูลเท็จเหตุการณ์นี้ถือเป็นการเตือนใจอย่างชัดเจนเนื่องจากยานพาหนะต่างๆเริ่มมีระบบอัตโนมัติมากขึ้นการสื่อสารที่ชัดเจนและการให้ความรู้แก่ผู้บริโภคเกี่ยวกับความรับผิดชอบของผู้ขับขี่
อืม
และข้อจำกัด
โอ้ย
อืม
ของระบบจึงต้องก้าว
อืมเรื่องกันหน่อย
ว่า
ได้แอร์แล้ว
ที่กล่าวที่
เป็นมานอนตรงนี้เลยเหรอ
เล่นคอมอะไร ก็ทำให้ทาง
ฮะ จะเล่นคอมเลยเหรอ
เล่นคอมกันก่อน ให้มีความสุขเสียก่อนแล้วค่อยมา
อืม
รอบคอบ
ไม่ได้นอนกับพ่อเหรอ
รออะไร แล้วค่อยมาลงของได้อะไรประมาณ แต่ไปไหนแล้ว
นอนกับพ่อเหรอ
ก็ แต่เลยว่าไฟฟ้า
ว้า
แต่ว่าระบบการช่วยเหลือการขับขี่
วิเกือบ
ว้า
ช่วยเหลือการขับขี่
ตายเลย
ไม่ควรเอาชีวิต ไปปล่อยให้ระบบมันทำงานเอง เพราะไม่งั้น คุณอาจจะต้องสูญเสียชีวิตเหตุการณ์
ระวังตายนะอยู่ในบ้านตายนะตายนะ
ระบบการเปิดประตูถึง
ชิวนั่งบนโซฟาชิว
ชิวชิว ว้าไอ้เหี้ยโดนเลเซอร์ปาด
ต่อหน้าต่อตาอ้ว